สวัสดีค่ะทุกคนจะมาเล่นกันนะคะทุกคนเคยเล่นหรือเปล่าที่โรงเรียนเราซื้อบ่อยมากก็จะมีทรายมีกากเพชรนะคะ โอเคค่ะเริ่มกันเลยนี่สีผมกันก่อนนะคะทุกคน ครับปิ้งยังไงล่ะ ต่อไปดูกันต่อเลยนะคะ ครับ ตรงไหนดีนะตรงกระโปรงแล้วกัน ปึ้ม